คุณอาจคิดว่าการแปรงฟันเป็นเรื่องพื้นๆที่ทำกันทุกวัน แต่รู้ไหมครับว่ามีคนจำนวนมากที่แปรงฟันทุกวัน แต่ยังเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงโดยไม่รู้ตัว เพราะสุขภาพช่องปากไม่ดี อาจไม่หยุดแค่เรื่องฟันผุหรือเหงือกอักเสบ แต่งานวิจัยใหม่ชี้ว่ามันอาจลามไปถึงสมองได้จริง ๆ โดยเฉพาะในคนที่เป็นเบาหวาน ข้อมูลจากสมาคมหัวใจแห่งอเมริกาเปิดเผยว่า คนที่มีปัญหาฟันผุและโรคเหงือกเรื้อรัง มีแนวโน้มเกิดความเสียหายที่เนื้อสมองส่วนขาวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และเมื่อดูในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน ความเสี่ยงจะยิ่งสูงขึ้นไปอีก เพราะระดับน้ำตาลที่ไม่คงที่ทำให้การอักเสบในร่างกายรุนแรงขึ้นกว่าปกติหลายเท่า ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับ แต่มันไม่ได้สายเกินไป เพราะคุณสามารถสังเกตตัวเองได้จากสัญญาณเล็กๆ ในช่องปาก และในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังถึง สี่ สัญญาณสำคัญที่ควรรู้ไว้ก่อนจะสายเกินไป คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าบางวันเวลาเราแปรงฟันก็มีเลือดติดแปรงออกมาเล็กน้อย หรือเหงือกมันจะรู้สึกบวมตึงๆ แปลกๆ โดยที่เราไม่ได้ปวดอะไรมาก หลายคนชินกับมันจนคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆ แล้วนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนแรกสุดของการอักเสบในช่องปาก ที่คุณไม่ควรมองข้ามเลย โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเบาหวาน เพราะในคนที่น้ำตาลในเลือดยังควบคุมไม่ดี ร่างกายจะมีภาวะอักเสบอยู่เรื่อยๆ อยู่แล้ว ยิ่งช่องปากอักเสบเพิ่มเข้าไปอีก มันก็ยิ่งเหมือนเป็นการเปิดประตูให้เชื้อโรคเข้าร่างกายง่ายขึ้น หลายงานวิจัยที่พูดถึงเรื่องนี้ก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่า เหงือกอักเสบที่ไม่ดูแลให้ดี จะเร่งให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานหนักขึ้น แล้วผลก็คือร่างกายจะควบคุมระดับน้ำตาลได้ยากกว่าเดิม พูดง่ายๆ คือ ถ้าช่องปากไม่ดี เบาหวานก็แย่ลง และพอเบาหวานแย่ลง มันก็จะยิ่งทำให้ช่องปากมีปัญหามากขึ้น กลายเป็นวงจรซ้ำๆที่บางคนไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองติดอยู่ในนั้น บางคนไปหาหมอ เปลี่ยนยามาหลายตัว น้ำตาลก็ยังขึ้นขึ้นลงลง เพราะรากของปัญหาอาจอยู่ที่เหงือกที่อักเสบเรื้อรังมานานเกินไป และถ้าคุณยังสงสัยว่าอาการเหงือกบวมเล็กน้อยนี่ มันจะเชื่อมกับโรคใหญ่โตอะไรได้ขนาดนั้นจริงเหรอ ลองนึกภาพแบบนี้ครับ เหงือกคือด่านแรกที่เชื้อโรคจะเข้าไปสู่ร่างกาย ถ้าเหงือกเราบวมแดง มีแผลเล็กๆ เรื่อยๆ จากการอักเสบ หรือจากการแปรงฟัน เชื้อแบคทีเรียในปาก มันก็สามารถไหลเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ แบบเงียบๆ ทีนี้พอเชื้อเข้าสู่เลือด มันก็เดินทางไปได้ทุกที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ไต หรือแม้แต่สมอง นักวิจัยหลายคนพูดตรงกันว่า แบคทีเรียจากช่องปากบางชนิด ถูกพบในหลอดเลือดหัวใจ และเนื้อสมองของผู้ป่วยบางราย ที่มีภาวะสมองเสื่อม ซึ่งหมายความว่าแม้มันจะเป็นเพียงจุดเล็กๆ ในปาก แต่มันสามารถลุกลามไปถึงอวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกายได้จริง ผมไม่ได้เล่าตรงนี้ให้คุณกลัว แต่ให้คุณตระหนักว่าสิ่งที่เราเคยมองว่าเล็กน้อย มันอาจไม่เล็กเลยในระยะยาว โดยเฉพาะกับร่างกายที่บอบบางกว่าคนทั่วไป อย่างผู้ป่วยเบาหวาน แต่ข่าวดีก็คือ มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับ ที่จะป้องกัน ถ้าคุณสังเกตและจัดการตั้งแต่ตอนนี้ เริ่มต้นจากง่ายที่สุดเลยครับ เช็คตอนแปรงฟันทุกเช้าเย็น ถ้าคุณเห็นเลือดออกเกิน สาม วันติดต่อกัน นั่นคือสัญญาณเตือนแล้ว อย่าปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆ ต่อให้ไม่มีอาการเจ็บ อย่ารอให้ปวดหรือมีหนองก่อนค่อยไปหาหมอฟัน และถ้าคุณมีกลิ่นปากที่ไม่หาย แม้จะล้างปากหรือแปรงดีแค่ไหน นั่นก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ควรให้ทันตแพทย์ช่วยตรวจเช็ค อีกอย่างที่อยากให้ลองปรับดูคือ ความถี่ในการแปรงฟัน ถ้าคุณแปรงฟันแค่วันละสองครั้ง ให้ลองเพิ่มเป็น สาม ครั้งดู หลังอาหารเย็นด้วยสักรอบ เพราะงานวิจัยหลายแห่งก็เริ่มพูดเหมือนกันว่า การแปรงฟันให้ครบ สาม เวลา สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานได้จริงๆ สุดท้ายอยากชวนให้คุณมองเรื่องนี้ในมุมใหม่ ช่องปากของเราไม่ใช่แค่เรื่องฟันสะอาดหรือไม่มีกลิ่น แต่มันเป็นแน่ด่านแรกที่คอยปกป้องเราจากโรคร้ายใหญ่ ๆ ที่อาจกำลังรออยู่ข้างใน และมันเป็นสิ่งที่เราดูแลได้เองทุกวัน โดยไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องรอให้ป่วย ไม่ต้องมีงบเยอะด้วยซ้ำ แค่คุณเริ่มสังเกตวันนี้ก็ไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ บางคนอาจจะไม่ได้มีเลือดออกเหงือก หรือเหงือกบวมให้เห็นชัดๆ แต่กลับรู้สึกว่าปากมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อยู่ตลอดเวลา ทั้งที่แปรงฟันก็แล้ว ใช้น้ำยาบ้วนปากก็แล้ว หรือบางครั้งรู้สึกว่าฟันบางซี่เริ่มโยกนิดๆ โดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณเคยเจออาการพวกนี้ อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของวัย หรือแค่กินอะไรแรงๆ แล้วลมหายใจไม่ดีนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณลึกที่บอกว่ารากฟันของคุณกำลังอ่อนแอลง จากปัญหาโรคเหงือกเรื้อรังที่เริ่มลามลงไปลึกกว่าที่คุณจะเห็นด้วยตาเปล่า อาการเหล่านี้เกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ได้ปวด ไม่ได้บวม ไม่ได้เตือนด้วยความเจ็บแบบเฉียบพลัน แต่กลับเป็นอาการที่กระทบชีวิตในทุกวันมากกว่าที่คุณคิด กลิ่นปากที่ไม่หายเป็นหนึ่งในสัญญาณหลักของเชื้อแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในร่องเหงือกลึก ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานเข้า ไม่ใช่แค่กลิ่นที่จะแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่แบคทีเรียเหล่านี้ก็สามารถกัดกินเนื้อเยื่อเหงือก จนลึกไปถึงกระดูกที่ยึดฟัน ส่งผลให้ฟันเริ่มโยก แม้จะไม่ได้เจ็บ แต่คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าฟันบางซี่ขยับนิดๆ เวลากัดของแข็ง หรือเคี้ยวอาหารฝืดๆบางอย่างแล้วไม่แน่นเหมือนเดิม ในผู้ป่วยเบาหวานสิ่งนี้ยิ่งต้องระวัง เพราะเมื่อร่างกายมีภาวะน้ำตาลสะสมสูง เชื้อแบคทีเรียในช่องปากก็จะเจริญเติบโตเร็วขึ้น และทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายกว่าปกติหลายเท่า มีงานวิจัยจากหลายประเทศพูดตรงกันว่า การมีโรคเหงือกลุกลามเป็นปัจจัยที่ทำให้เบาหวานควบคุมยากขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งนี่คือจุดเชื่อมระหว่างอาการที่หลายคนมองว่าแค่กลิ่นปากธรรมดา กับโรคร้ายที่อาจตามมาในระบบอื่นของร่างกาย คุณอาจจะแปลกใจ ถ้ารู้ว่าแค่ปรับพฤติกรรมบางอย่าง ก็สามารถลดปัญหานี้ได้มากกว่าครึ่ง อย่างเช่น การเพิ่มรอบการแปรงฟันจากวันละสองครั้งเป็น สาม ครั้ง โดยเฉพาะหลังอาหารเย็น และการเลือกแปรงที่มีขนแปรงนุ่ม และเหมาะกับช่องปากของเรา รวมถึงการใช้ไหมขัดฟัน หรือแปรงซอกฟันให้สม่ำเสมอ สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำลาย เพราะน้ำลายของเราคือด่านธรรมชาติที่ช่วยชำระล้างแบคทีเรียในช่องปาก ถ้าใครมีอาการปากแห้งบ่อยโดยไม่รู้สาเหตุ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานที่ทานยาบางชนิด อาการปากแห้งอาจทำให้กลิ่นปากและเชื้อโรคสะสมได้ง่ายขึ้นเป็นเท่าตัว ลองสังเกตตัวเองตอนตื่นนอนหรือตอนกลางวันดูครับ ถ้ารู้สึกปากแห้งตลอดเวลา อาจเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ควรหาทางปรับ เช่นการจิบน้ำระหว่างวัน หลีกเลี่ยงกาแฟหรือเครื่องดื่มหวานจัด และลองเปลี่ยนวิธีดูแลช่องปากให้เข้ากับสภาพปากของตัวเองมากขึ้น ผมอยากให้คุณมองกลิ่นปากหรือฟันโยก ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ที่ไว้จัดการทีหลัง เพราะถ้าเรายังไม่เริ่มตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอาการเจ็บชัดๆ พอถึงเวลาที่เจ็บขึ้นมาจริงๆ คุณอาจต้องเจอกับการสูญเสียฟัน หรือขั้นที่ต้องผ่าตัดรักษา ซึ่งไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่คุณภาพชีวิตก็จะเปลี่ยนไปเลย แต่ข่าวดีคือ ถ้าเรารับรู้ได้เร็ว ปรับพฤติกรรมได้ทัน ทุกอย่างยังควบคุมได้อยู่ครับ เพราะธรรมชาติของช่องปากคือ ถ้าเราดูแลมันสม่ำเสมอ มันจะฟื้นฟูตัวเองได้ดีมาก โดยไม่ต้องพึ่งวิธีการซับซ้อน เพียงแค่คุณเริ่มใส่ใจเรื่องเล็ก ๆ เหล่านี้อย่างจริงจัง สุขภาพทั้งปาก ทั้งลมหายใจ และสุขภาพร่างกายโดยรวม ก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เราพยายามคุมเบาหวานอย่างเต็มที่แล้ว กินยาตรงเวลา ออกกำลังก็พอควร แต่พอไปตรวจทีไร ค่าน้ำตาลยังขึ้นขึ้นลงลงแบบที่หาเหตุผลไม่ได้ บางคนปรับอาหารแทบทุกมื้อ แต่ผลเลือดก็ยังไม่นิ่ง แล้วสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนยาไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร สิ่งที่หลายคนไม่เคยคิดมาก่อนเลยก็คือ ช่องปากของเรานี่แหละครับ อาจเป็นต้นตอที่ทำให้เบาหวานคุมยากกว่าที่ควรจะเป็น และที่สำคัญคือมันเป็นต้นตอที่เงียบมาก ไม่มีเสียง ไม่มีสัญญาณแรงๆเตือนเหมือนอวัยวะอื่น ถ้าคุณไม่ได้สังเกตหรือได้รับการตรวจจากทันตแพทย์โดยตรง คุณอาจไม่มีวันรู้เลยว่าเชื้อโรคในช่องปากกำลังทำให้ระบบในร่างกายรวนไปหมด ในผู้ป่วยเบาหวาน เวลาที่น้ำตาลในเลือดสูงเกินเป้าหมาย ร่างกายจะมีการอักเสบเล็กๆ อยู่ตลอดเวลา แล้วพอมีเหงือกอักเสบเรื้อรังที่ไม่รักษา มันก็ยิ่งทำให้ภาวะอักเสบในร่างกายลุกลามไปมากกว่าเดิม งานวิจัยหลายชิ้นเคยพูดไว้ชัดเจนว่า ถ้าผู้ป่วยเบาหวานมีโรคเหงือกร่วมด้วย ระดับน้ำตาลเฉลี่ยหรือ เอช บี เอ วัน ซี จะสูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในโลกของเบาหวานตัวเลขแค่นี้ถือว่าเยอะมากครับ ลองจินตนาการว่าเราอยู่ในลูปแบบนี้ครับ เหงือกอักเสบ ร่างกายอักเสบ คุมน้ำตาลยาก เชื้อโรคในช่องปากโตเร็วขึ้น เหงือกอักเสบหนักขึ้น แล้วมันก็วนซ้ำไปเรื่อยๆ บางคนกินยามาเป็นปี เปลี่ยนสูตรก็แล้ว แต่ยังคุมไม่อยู่ เพราะไม่เคยจัดการที่ปากเลย จุดที่น่ากลัวคือ คนที่มีปัญหานี้มักไม่รู้ตัว เพราะมันไม่ได้ปวด ไม่ได้บวมแรง แต่มันค่อยๆ กัดกินโครงสร้างฟัน รากฟัน และระบบภูมิคุ้มกันของเราทีละนิด ถ้าเราไม่เช็ค ไม่รู้ ไม่แก้ มันก็จะอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆ เหมือนฝ้ารั่วในบ้านที่คุณไม่เห็น แต่ซึมอยู่ทุกวันจนพังทั้งเพดาน สิ่งที่อยากชวนให้คุณลองทำไม่ใช่เรื่องยากครับ เริ่มจากไปพบทันตแพทย์ เพื่อตรวจสุขภาพช่องปากอย่างละเอียด อย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยเฉพาะถ้าคุณมีเบาหวาน เพราะหมอฟันสามารถตรวจจุดที่เรามองไม่เห็นได้หมด เช่น ร่องเหงือกลึก ความแน่นของฟัน หรือจุดที่เริ่มมีแบคทีเรียสะสม อีกอย่างคือการใช้ไหมขัดฟันให้สม่ำเสมอในทุกวัน เพราะแปรงฟันอย่างเดียวอาจไม่พอสำหรับการขจัดแบคทีเรียที่อยู่ในร่องลึกที่ใกล้เหงือก การใช้ไหมขัดฟันหลังมื้อเย็นจะช่วยลดเชื้อในระดับที่ลมหายใจดีขึ้น ฟันแน่นขึ้น และที่สำคัญคือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนิ่งขึ้นในระยะยาว บางคนอาจจะยังไม่มั่นใจว่าแค่ดูแลช่องปากจะมีผลถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ผมอยากบอกว่ามีผู้ป่วยไม่น้อยที่พอรักษาเหงือกให้หายแล้ว ค่าน้ำตาลก็เริ่มนิ่งลงอย่างเห็นได้ชัด แม้จะไม่ได้เปลี่ยนยาเลยด้วยซ้ำ ซึ่งตรงนี้แหละคือจุดที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญ เริ่มมองว่าการดูแลช่องปาก คือส่วนหนึ่งของแผนการดูแลเบาหวานที่ต้องทำควบคู่กันไป ไม่ใช่เรื่องแยกกันอีกต่อไป เรื่องที่ฟังดูเหมือนเล็กอย่างร่องเหงือกหรือฟันโยก บางครั้งอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ซ่อนอยู่ในแผนควบคุมเบาหวานของคุณ และข่าวดีคือ คุณสามารถจัดการได้เอง ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องจ่ายแพง แค่เริ่มสังเกต สอบถามหมอฟัน แล้วเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างทุกวัน วงจรนี้ก็หยุดได้ครับ คุณอาจไม่คิดว่าเรื่องในช่องปากจะเชื่อมโยงไปถึงสมองได้ แต่ความจริงแล้วร่างกายของเราทั้งหมดมันเชื่อมถึงกันมากกว่าที่เราคิด ช่องปากคือจุดเริ่มต้นของระบบย่อยอาหาร ระบบไหลเวียน และระบบภูมิคุ้มกัน มันไม่ใช่แค่ที่อยู่ของฟันกับลิ้น แต่มันคือประตูด่านแรกที่เชื้อโรคจำนวนมหาศาลจะผ่านเข้าไปทุกวัน เวลาที่คุณมีเหงือกอักเสบ ฟันผุ หรือฟันโยก นั่นหมายถึงมีแผลเล็กๆ ในเนื้อเยื่อเหงือก แม้คุณจะไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่แผลพวกนี้เปิดโอกาสให้เชื้อแบคทีเรียจากในปากเล็ดลอดเข้าสู่กระแสเลือดได้ทุกวัน และเมื่อเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในปากหรือที่เหงือกอีกต่อไป หลายคนรู้ว่ามันเสี่ยงต่อโรคหัวใจ หรือหลอดเลือดอักเสบ แต่สิ่งที่เพิ่งมีงานวิจัยออกมายืนยันมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คือมันอาจเชื่อมโยงไปถึงสมองได้จริง ๆ มีรายงานว่าพบแบคทีเรียจากช่องปากบางชนิด ในผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อม และมีการตรวจพบว่าเนื้อสมองส่วนขาวหรือ white matter ในคนที่มีปัญหาช่องปากนั้น เสียหายมากกว่าคนที่ปากสุขภาพดี พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าเชื้อจากปากเข้าสู่เลือด และไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดีพอจะควบคุมได้ มันสามารถเดินทางไปได้ทุกที่ รวมถึงสมอง ซึ่งเป็นอวัยวะที่บอบบาง และควบคุมระบบทั้งหมดของร่างกาย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานที่มีภาวะอักเสบในร่างกายอยู่ตลอด เชื้อจากช่องปากมีโอกาสเจาะผ่านกำแพงเลือดสมองได้มากกว่าคนทั่วไป ซึ่งกำแพงเลือดสมอง หรือที่หมอเรียกว่า blood brain barrier นั้น ปกติเป็นด่านสำคัญในการกรองสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้าถึงสมอง แต่เมื่อมีการอักเสบเรื้อรัง หรือเชื้อสะสมมากพอ มันก็เริ่มมีรูรั่ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่าช่องปากมากครับ แน่นอนว่าเราไม่ได้บอกว่าทุกคนที่มีเหงือกอักเสบจะเป็นอัลไซเมอร์ หรือสมองเสื่อมทันที แต่มันคือปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น โดยที่เราควบคุมได้ ถ้าคุณปล่อยให้ช่องปากอักเสบเรื้อรัง โดยเฉพาะถ้ามีเบาหวานควบคู่กัน ความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย มีผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาคนหนึ่ง เคยเปรียบเทียบว่า การดูแลช่องปากก็เหมือนกับการปิดประตูหลังบ้านให้สนิท เพราะบางครั้งเราดูแลหน้าบ้านดีมาก ออกกำลังกายกินอาหารดี แต่ถ้าประตูหลังบ้านเปิดค้างไว้ เชื้อโรคก็ยังเข้ามาได้อยู่ดี สิ่งที่อยากให้คุณเริ่มจากตอนนี้เลยก็คือ อย่ารอให้มีอาการผิดปกติชัดๆ แล้วค่อยไปตรวจสมองหรือหัวใจ เพราะโอกาสในการป้องกันที่ดีที่สุด มันอยู่ที่จุดเริ่มต้นเล็กๆ อย่างการแปรงฟันให้ครบ สาม เวลา การใช้ไหมขัดฟัน และการพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพปากปีละสองครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณควบคุมได้เอง โดยไม่ต้องรอให้เจ็บ ไม่ต้องรอให้สายจำไว้นะครับว่าสมองของเราไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่สุขภาพของช่องปากเราดูแลได้ทุกวัน และแค่คุณเริ่มสังเกตและใส่ใจวันนี้ คุณอาจจะได้ป้องกันปัญหาใหญ่ในอนาคตที่ไม่มีใครบอกไว้ชัดเจนได้เลยครับ ทั้งหมดนี้คือ สี่ สัญญาณที่เริ่มจากในช่องปาก แต่อาจส่งผลไปไกลกว่าที่เราคิด ไม่ว่าจะเป็นเหงือกบวม เลือดออก กลิ่นปาก ฟันโยก หรือแม้แต่ระดับน้ำตาลที่ควบคุมยาก ทั้งหมดล้วนมีความเกี่ยวข้องกัน ในวงจรที่เงียบแต่สำคัญ และเมื่อเราปล่อยให้มันสะสมไปเรื่อยๆ ก็อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่เชื่อมถึงหัวใจและสมองได้จริง แต่ข่าวดีคือร่างกายของเรามีศักยภาพในการฟื้นตัวเสมอครับ ช่องปากก็เช่นกัน ขอแค่คุณเริ่มใส่ใจและดูแลอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟันให้ครบ สาม เวลา ใช้ไหมขัดฟันให้เป็นนิสัย หรือพบทันตแพทย์ตามนัดทุกปี คุณก็ลดความเสี่ยงได้ตั้งแต่ยังไม่มีอาการ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณสังเกตตัวเองมากขึ้น อย่าลืมแชร์ให้คนใกล้ตัวที่คุณห่วงใยดูด้วยนะครับ คอมเมนต์ประสบการณ์ หรือคำถามของคุณไว้ได้เลย ผมอ่านทุกข้อความ และเราจะเอางานวิจัยใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังอีกแน่นอน ดูแลตัวเองกันดีๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ